ได้แล้วทุกคน อื้อหือ ขาลายสะดุ้ง สวัสดีค่ะ วันนี้หมูร้องไห้ Channel นะคะ จะมาเสิร์ฟความอร่อยด้วยอะไรรู้ไหม เราได้เนื้อขาลายแบบจากเขียงเลยอะสดสด สด ให้เพื่อนๆได้ลองชิมไปด้วยกัน นี่แจ่วเพี้ย เพี้ยสดๆจากเขียงเนื้อ แล้วก็มี ซีฟู้ดสมุนไพร จากที่ร้านของเรานะคะ เรามีร้านของเราคือร้านชาบูหมูร้องไห้ เราขายพวกปลาจุ่มด้วย แต่อันนี้เราอยากเอง อยากกินเอง ปลานิลสดๆเลย หั่นสดเลย หั่นสดๆ กินสดๆ พร้อมยัง โอ้ สุดยอดแล้วเนาะ เอาว่าสด แจ่วเพี้ยขม ทำเองทุกคน อร่อย บ้านๆ เราจะทำการจิ้มจุ่มนะคะ เราใส่ผักลงไปก่อน เพื่อไม่ให้คาวเนาะ อะไรที่มันคาวมันไม่อร่อยทุกคน ต้นหอมริมโขงของเรา ดูความแบบ อลังการเลย เลยหม้อชี แล้วเราต้องเติมน้ำมัน เดี๋ยวพลังหมด
เหนื่อยมากแล้วนะมึง
ค่อยแซ่บ ลุยเลยทุกคน นี่ลายมาแล้ว ลายมาแล้ว นี่ โห ดู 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 ใครชอบซอยจุเนาะ จิ้มใส่เลยนี่ ก็โอเคนะ แต่เราไม่โหดขนาดนั้น ดู น้ำซุปร้านเราเด็ดจริงๆ หอมกระดูกหมูและสมุนไพรแบบเริ่ม โคตรอร่อยอะ จุ่มกันแล้วนะคะ จิ้มจุ่มแบบบ้านๆ สไตล์หมูร้องไห้ โอเค ไม่ต้องสุกมากนะทุกคน ถ้าสุกมากมันจะหยาบ อือหือ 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 เนื้อไม่หยาบ พองหั่นบาง จุ่มแบบมีเดียมหน่อย ได้การได้การ ทุกคนคะได้ผักแปลกๆมายังไม่เคยกิน มันจะเป็นเหมือนใบคะน้าใบใหญ่ๆแล้วก็มันมีหยักๆๆๆด้วย เดี๋ยวลองกินสดก่อน ฝาดๆแล้วก็มีความเขียว มีความเขียวเยอะเลยอ่ะ มันใบคะน้าเป๊ะเลยอ่ะ เคี้ยวไปเคี้ยวมาขม เดี๋ยวต้องลองแบบต้มดูนะคะทุกคน ต้มเขาบอกว่าต้มหรือว่าผัดน้ำมันหอยได้ แต่เราลองมาต้มก่อนเนาะ ไม่ชอบแบบผักสุกมากนะ พอต้มแล้วความเหม็นเขียวไม่มีเลย ลองซีฟู้ดบ้าง ต้นหอมบ้านเราซะหน่อย น้ำจิ้มเพียแบบบ้านๆ ขม ละมุนแล้วกินกับเพียเลย ทุกคนรู้ดี ใส่เลย มันแมนอยู่บ่แนวนี้ <laughs> มันสุกแล้วเนี่ย อุ้ยอย่าไปแตะว่างั้น อย่าไปแตะเนื้อ เขาว่านะ เขาว่า มันเริ่มนี้ ขาลายสะดุ้ง สะดุ้ง สะดุ้ง คือกินอย่างเงี้ย แดกดีเพอ แดกดีเพอ ปลานิลจุ่ม ไข่เยิ้มๆเลยทุกคน แต่ว่าปลาสุกเร็ว ได้แล้วทุกคน นี่ ปล ลานิล พูดก่อน อร่อย โอ้โห เออ หาอะไรดีกว่า คะน้า มึงว่ากูเมาไหม กินเล้งเลยก็เมา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องหมูร้องไห้ Channel ด้วยนะคะ